วันกลยุทธ์นักขัตฤกษ์
Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
มีแต่คนดู ไม่มีคน
ตอนเจอมันวันแรกนะ ไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะไรมันเลย เก็บมา เพราะสงสารล้วนๆ ดูหน้ามันสิ น่ารักที่ไหนล่ะ อยู่ก็ขี้เรขนาด
สุดปังปังปังปรังปังปีสุดปังปังปังอย่าอาเรสุดปังปัง Pretty girls on my basie สุดปังปัง
หลีกไป เดี๋ยวพระมาข้าสองคนจะไม่ได้ใส่บาตร ไปนางพริม ข้าไม่อยากฟังเสียงเปรตมาร้องขอส่วนบุญ มองกูทำไม หน้ากูเหมือนแม่มึงเหรอ
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่
Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chillin' with my homie. Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni.
I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the line.
อยู่ทุกวันนี้อยู่ไปทำไม เสียค่าอาหารเดือนเดือนนึงเนี่ยเท่าไหร่ ฮะ ให้มึงขี้ใส่บ้าน ต้องเก็บ ตีไม่เคยจำ สอนไม่เคยจำ ที่นอนนี่พ่อซื้อ40-50 ปอนด์ให้
ออกไปอยู่ข้างนอกไม่ได้นะ เขาพาน้องไปทิ้งในทุ่งหญ้านะ เขาพาน้องไปทิ้งในป่านะ แล้วไม่จะอยู่กับใคร น้องไม่หนาวอ๋อน้องตัวเปียกไหมน้องปกคอก็ไม่มี น้องปกคอไม่มีเขาพาน้องไปทิ้งในป่าเดี๋ยว
ไม่จ๋าคะแต่เด็กคนนั้นน่ะบอกว่าลูกอ้วนอ่ะ แม่บอกว่าลูกอ้วนไหม
ไม่อ้วนกำลังน่ารักจำมาม
ผิดแค่ขนาดนั้นเนี่ย แม่ต้องไปจัดการไอเด็กคนนั้นด้วยนะ
<laughs>
เราว่าหนูเป็นระยุทธ์นักขัตฤกษ์เป็นระยุทธ์
Don't stay awake for too long, don't go to bed.
เปิ้นมีเวียขายยัง
I'll make a cup of coffee for your head.
บอกมี คนเปลี่ยนหรอกแบบพัดลมฝาก
I'll get you up and going.